เดี๋ยววันนี้เรานัดกันทุ่มหนึ่งถามความคืบหน้ามาตรการเยียวยาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรานัดกันทุ่มหนึ่งถามความคืบหน้ามาตรการเยียวยาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะฮะ 10,000 กว่าคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าทุ่มหนึ่งเป็นยังไงบ้างวันนี้ใครฟังเยียวยาบ้างอ่ะทุ่มหนึ่งพอดีนะครับอ่ะสถานการณ์ทุ่มหนึ่งวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ย อนุมัติให้แล้วนะครับสำหรับเงินเยียวยาเนาะสำหรับเงินเยียวยานะครับสวัสดีครับคุณกชกรสำหรับเงินเยียวยามาตรา33ให้เพิ่มอีก1เดือนนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้าคุณจำกันได้คุณเป็น13จังหวัดที่ศบคประกาศว่าคุณเป็นพื้นที่สีแดงเข้มแล้วก็ล็อกดาวน์คุณถูกไหมฮะแล้วก็ได้ 2,500 บาทไปแล้ววันนี้ครม.วันนี้กระทรวงแรงงานก็เอาตัวเลขของพวกคุณเนี่ยไปเสนอครม.ให้อนุมัติซึ่งครม.อนุมัติแล้วนะฮะวันนี้ครม.อนุมัติแล้วก็จะทำให้13จังหวัดก็คืออะไรกรุงเทพมหานครปริมณฑล4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็อีก3จังหวัดก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยามาตรา33นะครับคุณได้เพิ่มอีก 2,500 บาท อีก1เดือนอ่ะพูดได้อีก1เดือนนะฮะ โอเคอ่ะคุณได้อีก1เดือนนะครับคุณได้อีก1เดือนก็หมายความว่ามาตรา33ใน13จังหวัดคุณได้เงินเยียวยาทั้งหมด2เดือนคือ 5,000 คนก็ถามผมว่าอุ๊ยคุณอนุวัฒน์แล้วเขาจะโอนให้เมื่อไหร่คืออธิบายตามขั้นตอนนะฮะนี่ตามขั้นตอนถามแหล่งข่าวมาแล้วครับจดเป็นบันไดขั้นขนาดนี้เลย อธิบายตามขั้นตอนแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักการคือวันนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานเอาเข้าที่ประชุมครม.ถูกไหมฮะครม.ก็เห็นชอบพอครม.เห็นชอบแล้วเนี่ยลำดับขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็นการคุยกันและเป็นการจ่ายเงินเหมือนทุกครั้งที่ผมอธิบายนะครับก็คือว่าอะไรครม.เห็นชอบเสร็จปั๊บ เห็นชอบเสร็จปั๊บก็ต้องไปคุยกับอะไรก็ไปคุยกับสภาพัฒน์คุยกับกระทรวงการคลัง แล้วก็กระทรวงการคลังพอคุยเสร็จปั๊บก็จะโอนเงินมาให้กระทรวงแรงงานแล้วกระทรวงแรงงานถึงจะโอนไปให้คุณนะครับมิฉะนั้นแล้วมันต้องอาศัยขั้นตอนการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันต้องมีระยะเวลานะครับแต่เท่าที่คุยอ่ะอันนี้วงเล็บเอาไว้เลยนะเท่าที่คุยมาดูตามไทม์ไลน์และปฏิทินที่เราคุยกับผู้ใหญ่ในประกันสังคมนะครับ ทางผู้ใหญ่เนี่ยก็บอกมาแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเร่งจ่ายเยียวยาให้กับ19จังหวัด ที่ ลงทะเบียนที่หลังอยู่นะฮะคือลงทะเบียนตั้งแต่4ถึง24สิงหาคมมิฉะนั้นแล้ว เขาประกันสังคมมาตรา33นะสวัสดีครับ 14,000 คนที่ฟังอยู่ครับฟังนะครับประกันสังคมมาตรา33 13 จังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มที่วันนี้ครม.อนุมัติว่าคุณจะได้เพิ่มอีก1เดือนคือ 2,500 บาทเนี่ยคุณจะได้ประมาณโอนเงินนะโอนเงินให้คุณเนี่ยประมาณสิ้นเดือนกันยายนครับ โอนให้คุณสิ้นเดือนกันยายนแต่ทีนี้วันเนี่ยผม พอรู้คร่าวๆมาแต่ว่ายังไม่กล้าบอกชัดเจนเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมสวัสดีทุกคนครับเนื่องจากว่าตอนนี้ครม.อนุมัติแล้วเนอะเขาก็มีตุ๊กตามีปฏิทินของเขาแล้วแต่ทีนี้เดี๋ยวพอไปคุยกับสภาพัฒน์ไปคุยกับกระทรวงการคลังคุยความพร้อมในเรื่องของการโอนตังว่าตังจะโอนมาเมื่อไหร่จะอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้โอนกลุ่มเดียวเนาะก็จะต้องใช้เวลาในการเดินทางมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเคาะเป็นกรอบกว้างๆผมก็ขออนุญาตบอกเป็นกรอบกว้างๆไปก่อนว่า สิ้นเดือนกันยายนคุณจะได้ครับอีก1เดือนนะ สิ้นเดือนกันยายนแต่เรื่องของวันเนี่ยผมขอเวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันให้มันมีความชัดเจนว่าเงินจะโอนให้วันไหนระบุวันชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโอนเงินได้แต่สมัยก่อนผมบอกว่าได้โอนเงินเนี่ยให้วันละ1ล้านคนถูกไหมแต่ตอนนี้เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสามารถโอนเงินให้2ล้านคนครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยโอนให้2ล้านคน รอครับ ต้องรอนะ ซึ่งหลายคนบอกว่าอ่ะมาตรา33เคลียร์ไหมถ้าเคลียร์กด1ให้หน่อยนะฮะมาตรา33เคลียร์นะฮะกด1ให้หน่อยนะครับวันนี้แปะป้ายเหมือนเดิมนะครับกราฟิกของเรา7กันยายน64นะฮะ ส่วนหลายๆคนที่บอกว่าอ้าวคุณอนุวัฒน์แล้วมาตรา39กับมาตรา40มาตรา39กับมาตรา40เป็นยังไงสำหรับมาตรา39กับมาตรา40นะฮะ มาตรา39กับมาตรา40ของนะ13จังหวัด ที่คุณล็อกดาวน์ไปก่อนหน้านี้แล้วคุณก็ได้ไป 5,000 บาทก่อนหน้านี้จำกันได้นะฮะจำกันได้นะครับมาตรา39กับมาตรา40ในรอบแรกคุณได้ไปแล้ว 5,000 บาทใช่ไหมฮะ13จังหวัดเอาย้ำจังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑล4จังหวัดชายแดนภาคใต้สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยาคุณได้ไปก่อนหน้านี้แล้ว 5,000 บาทโอนเงินเข้ากระเป๋าคุณไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเงินรอบที่2คุณจะได้อีกเมื่อไหร่เท่าที่สอบถามกับประกันสังคมแล้วก็ผู้ใหญ่มานะครับปฏิทินหรือว่าไทม์ไลน์ของมาตรา39แล้วก็มาตรา40ก็จะได้ใกล้เคียงกับมาตรา33นะฮะอันนี้คือ13จังหวัดนะที่คุณจะได้2เดือนนะฮะ13จังหวัดที่คุณจะได้2เดือนซึ่งเดือนแรกคุณได้ไปแล้วถูกไหมฮะแล้วเดือนที่2เนี่ยคุณกำลังจะได้33 39และ40จะได้เงินรอบที่2หรือเดือนที่2เนี่ย ไม่เกินสิ้นเดือนกันยายนครับอันนี้ถามมาแล้วฮะ ตามปฏิทินเป็นอย่างนี้ เอาใครหลายคนที่รอถามผมว่าจะได้วันไหนจะได้วันไหนคือผมบอกได้เป็นกรอบกว้างๆนะครับสวัสดี 17,000 คนที่ฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับมาตรา33 39 40เป็นกรอบกว้างๆก่อนอ๋อบวก1โอเคแสดงว่าได้ยิน <laughs> ขอบคุณครับอุตส่าห์บวก1ให้ด้วยนะฮะแบบทำอย่างกับเอฟต้นไม้ <laughs> โอเคก็คือ33 39 40สรุปว่า13จังหวัดคุณจะได้เงินนะประมาณสิ้นเดือนกันยายนฮะ จะได้สบายใจครับอ่ะอันนี้ถือว่าล็อตแรก13จังหวัดจบนะ ล็อตแรก13จังหวัดจบนะครับถูกไหมฮะทีนี้หลายคนถามผม แต่ตอนนี้หิว <laughs> หิวกินข้าวกันหรือยังเอารอฮะในระหว่างที่ผมสั่งอาหารของ Food Panda อยู่ต้องรอ25นาทีตอนนี้ก็สั่งไปได้เท่าไหร่แล้วล่ะไม่เกิน25นาทีตอนนี้สั่งไปได้10กว่านาทีแล้วเดี๋ยวรอก่อน25นาทีนะเดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมกันแล้วฟังเนื้อหาสาระจากผมไปพร้อมกันนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปผมมีแจกโค้ดพิเศษส่วนลดจาก Food Panda ให้ด้วยนะฮะเป็นการช่วยบรรเทาในสถานการณ์โควิดทีนี้คนถามผมเอาโอเคเคลียร์นะเราเคลียร์กันนะฮะมาตรา33 39และ40ใน13จังหวัดที่ผมบอกไปข้างต้นเดือนที่2ที่คุณจะได้ไม่เกินสิ้นเดือนกันยายนนี้แต่เรื่องของวันผมขอเวลา1สัปดาห์ให้เขาเคลียร์กันก่อนระหว่างสภาพัฒน์กระทรวงการคลังกับกระทรวงแรงงานว่าเงินจะมาถึงกระทรวงแรงงานเมื่อไหร่ทีนี้มีเพิ่มเติมฮะ มีเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะยื่นอะไรจะยื่นทบทวนสิทธิ์ฮะ ผมบอกถ้าใครติดตามคลิปก่อนหน้านี้ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครติดตามคลิปก่อนหน้านี้ นี่ฮะวันนี้ผมทำให้ดูคนที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับใครมีคำถามถามได้ ให้คุณเข้าไปที่ เว็บไซต์ของประกันสังคมฮะนี่ ผมขออนุญาตเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะขออนุญาตนะครับอาจจะ refresh นิดนึง ฟอร์มทบทวนสิทธิ์ผมยกตัวอย่างมาตรา39กับมาตรา40นี่ฮะแบบฟอร์มโอ้โห refresh มันเยอะไปนะอย่างนี้ละกันมาตรา39กับมาตรา40เห็นไหมครับคุณดูรายละเอียดตรงนี้ฮะคุณดูรายละเอียดตรงนี้ คุณดูรายละเอียดตรงนี้ฮะ คุณดูรายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับ คุณเอาเอกสารหลักฐานต่างๆใส่เข้าไปครับ ไปปริ้นแล้วเอาตามนี้แล้วก็จะมีหมายเหตุให้ถูกไหมฮะ นี่ฮะ หมดเขต39กับ40เนี่ยหมดเขตทบทวนสิทธิ์คือ31ตุลาคม สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาจะขอจากคุณอันนี้ยกตัวอย่างให้นะฮะถ้าใครสนใจไปดูในเว็บของประกันสังคมได้นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเขาต้องการ สำเนา บัตรประชาชนอย่าลืมขีดข้อมนะครับว่าใช้ทบทวนสิทธิ์นะอย่าให้ไปเซ็นรับรองอย่างเดียวนะฮะสำเนาบัตรประชาชน ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องติดต่อชัดเจนนะฮะ ย้ำว่าชื่อที่อยู่โทรศัพท์ติดต่อชัดเจนนะครับและที่สำคัญสำหรับมาตรา40คุณต้องแนบเอกสารอะไรที่ยืนยันว่าคุณได้อยู่ใน29จังหวัดหรือทำงานใน29จังหวัดสีแดงเข้ม คุณต้องเน้นย้ำนะครับทำงาน29จังหวัดสีแดงเข้มนะฮะแนบไปด้วยแนบไปด้วย ถ้าคุณจะส่งไปรษณีย์คุณก็แนบหลักฐานเหล่านั้นเข้าไปทางไปรษณีย์ฮะแล้วก็ส่งไปที่ประกันสังคมของคุณ ก่อนส่งแนะนำว่ากรุณาถ่าย ฮะถ่ายมือถือถ่ายทุกอย่างเป็นหลักฐานว่าฉันได้ส่งแล้วนะ แล้วก็ส่งไปที่ไปรษณีย์ให้ส่งไปที่ประกันสังคมของคุณหรือคุณจะไปประกันสังคมก็ได้ถ้าเจอคนเยอะๆเขาจะมีกล่องให้ฮะ คุณเข้าไปที่กล่องแล้วก็หย่อนลงไปฮะ แล้วเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจะมาเอาไปแล้วก็ไปกรอกข้อมูลให้ไปพิจารณาไปทบทวนว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ได้ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งฮะ ที่ผมถามพี่ๆที่ประกันสังคมว่าเอ๊ะปัญหาเหล่านี้ที่พบบ่อยที่สุดก็คืออะไร ปัญหาที่พบบ่อยก็คือ บางคนบอกว่าเอ๊ะ ในเว็บไซต์ขึ้นว่าฉันได้เงิน ในเว็บไซต์ขึ้นว่าฉันได้เงินแต่เงินไม่โอนเข้าบัญชีฉันวันนี้ผมถามมาแล้วฮะ เขาบอกว่าอยากให้คุณทบทวนตัวเองก่อนว่าชื่อนามสกุลคุณถูกต้องไหมนายนางนางสาวนามสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสะกดถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าผิดจะโอนเข้าไม่ได้ถูกไหมฮะสองคือ บัญชีที่คุณผูกกับพร้อมเพย์เนี่ยมันใช่บัญชีนี้จริงหรือเปล่า เพราะบางคน มีสมุดบัญชีหลายบัญชีฮะ แล้วไปผูกคนละพร้อมเพย์ฮะ ผลปรากฏว่าเจอปัญหาก็คือ มันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้าจริงๆแล้วเนี่ยพอไปตรวจสอบแล้ว ผลปรากฏว่า เข้าครับ แต่เข้าอีกบัญชีหนึ่งถูกไหมฮะมีคนสงสัยถามมานะฮะบอกว่าวันนี้โทรถามประกันสังคมเขาบอกว่าวันที่4ถึง24สิงหาจะเช็คได้วันจันทร์ หน้าส่วนเราสมัครวันที่8สิงหาคืออย่างนี้ฮะผมถามประกันสังคมมาให้แล้วนะฮะผมถามประกันสังคมมาให้แล้วครับ คือเดี๋ยวขอดูที่จดก่อนนะเดี๋ยวขอดูที่จดวันที่4ถึง20คนที่ไปมาตรา40ใช่ไหมวันที่4ถึง24ที่ยื่นไป คุณสามารถเช็ครายชื่อของคุณได้คุณสามารถเช็ครายชื่อของคุณได้เป็นการทยอยเช็คนะฮะเพราะจำนวนคนมันเยอะจริงๆเริ่มเช็คได้ตั้งแต่เย็นๆของวันที่7ฮะ เย็นๆของวันที่7ซึ่งวันนี้คือวันอะไร วันนี้คือวันที่7ไหมตั้งแต่เย็นวันนี้ฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าได้ทั้งหมดนะเพราะตอนเย็นเนี่ย ต้องเป็นตอนเย็นฮะตอนเย็นๆเขาเริ่มทยอยใส่รายชื่อครับแล้วเย็นวันที่7ทยอยใส่รายชื่อจะเช็คได้เยอะที่สุดคือตั้งแต่วันที่8ไปฮะ แล้วทยอยทยอยเพราะรายชื่อต่างๆจะเริ่มถูกใส่เข้าไปในระบบนะครับสำหรับคนที่สมัคร4ถึง24สิงหาคมฮะ โอเคนะโอเคนะเคลียร์นะฮะเมื่อกี้มีคนเขียนไหมนี่ฮะ ระบบล่มไปแล้วระบบของประกันสังคมล่มไปแล้วไม่เป็นไรฮะวันนี้เยียวยาผมบอกให้เพราะยังไงเงินเนี่ยถ้ามันเป็นของคุณมันจะเข้ากระเป๋าคุณแน่นอนนะฮะเงินมันจะเข้ากระเป๋าคุณแน่นอนนะครับ รออยู่รอเงินเยียวยาอยู่ครับคุณอนุวัฒน์ตอนนี้ได้ไป1เดือนแล้วอีกเดือนนึงสำหรับ13จังหวัดก็จะได้ประมาณปลายกันยายนนะฮะแต่ผมขอเวลาอีกประมาณ1อาทิตย์ขอเวลาอีก1สัปดาห์นะครับอีก1สัปดาห์เดี๋ยวจะมาบอกว่าโอนให้วันไหนเพราะว่าทยอยโอนวันละ2ล้าน2ล้านสิทธิ์ด้วยกันนะครับ เงินเด็กนักเรียนคุณอนุวัฒน์ยังไม่ได้เลยจริงๆเงินเด็กนักเรียนได้แล้วนะครับหลายโรงเรียนผู้ปกครองหลายคนได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ผมจะอธิบายนิดนึงว่าเงินเด็กนักเรียนมี2ส่วนครับ เงินที่จะได้ 2,000 บาทเนาะจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการครับ ลูกคุณอยู่ในโรงเรียนของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการหรือเปล่าถ้าอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการป่านนี้คุณครูผอ.โอนเงินเข้ากระเป๋าคุณไปได้แล้วนะครับมีลูก1คนได้ 2,000 มี2คนก็ได้ 4,000 ถูกไหมฮะ5คนก็ได้ 10,000 แต่ทีนี้มีเด็กบางคนที่เขาบอกทำไมยังไม่ได้โรงเรียนไม่เห็นติดต่ออาจจะเป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและท้องถิ่นฮะ ซึ่งครม.ไม่ได้อนุมัติตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่อนุมัติมาด้วย ทำให้เด็กบางส่วนยังไม่ได้อยู่นะฮะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องไปตรวจสอบนะครับว่าเด็กบางส่วนลูกของคุณเนี่ยอยู่ในสังกัดของอะไรครับถ้าอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการถือว่าได้แล้วนะฮะถ้าอยู่ ในสังกัดของมหาดไทยกทมปกครองท้องถิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ยังไม่ได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องเขาจะยื่นครม.เพื่อขอ ให้เยียวยาเพิ่มหรือเปล่า